ฉันคือความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้เจอหนักหนาเพียงใดก็จะรับมันจะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ
คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นคือดาวดวงนั้นแล้วฝันคงไม่ไกล
คือดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน
เพื่อดาวดวงนั้น
ฉันจะทำให้เหนือกว่า
เพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว แม้ต่างความคิดชีวิตก็ไม่เหมือนกันแต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่น ไม่มีวันจะเลิกรา
ต้องเหนื่อยแค่ไหน ที่ยิ้มจะมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าจะอยู่เป็นคนสุดท้าย
และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรักมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ
คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล คือดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
คือดาวดวงนั้นแม้ฉันต้อง ความฝันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ว่าฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ว่าฉันจะเป็นดาว
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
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 พี่ออมมาทางนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอต้อนรับนะคะ The Star นะคะ ดาวทุกๆดวงเข้าสู่รายการแอนนัทไม่จำกัดนะคะ
ค่ะ วันนี้เรานำของขวัญชิ้นพิเศษนะคะ จาก The Star รุ่น 1 รุ่น 2 นะคะ มามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมกันถึงที่นี่เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
แนะนำตัวกันนิดนึง
ใช่
สวัสดีครับผมเอ็มอรรถพลครับผม
ค่ะ
แน่
สวัสดีค่ะ อาร์ต The Star โครงการ 2 นะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ จิ๋ว The Star โครงการแรกค่ะ สวัสดีค่ะ นิวค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิวภูริพัฒน์คงนาคครับบิว The Star โครงการ1ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อ้าวไม่ใช่
สวัสดีครับ นิกนะครับ The Star โครงการ2ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนแนะนำตัวกันไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็โด่งดังเป็นพลุแตกไปแล้วนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่ากว่าจะก้าวมาเป็น The Star ในแบบนี้ได้นะคะ มาเป็นสตาร์ตัวจริงได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ พวกเขาทุกคนค่ะจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ในการที่จะได้มาเป็นดาวให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ สักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ